บทที่ สามร้อยสี่สิบ สตาร์ฟรุต คุณปกป้องเขาจริงๆ ถ้าใบเฉิงซี่รู้ฉันจะดูว่าสตาร์พาเลสของคุณอธิบายอย่างไร ปรัชนี ลี่ฮองยุนอยู่ในกลุ่มของใบซิมูเมื่อเขาเห็นว่าโมคิงเมงกำลังปกป้องเย่ฉางอยู่ความโกรธในใจของเขาไม่สามารถระงับได้ ในนิกายใครไม่รู้ว่าไปซิมูหลงไหลโมชิงเหมิง หากสิ่งที่พวกเขาเห็นก่อนพวกเขาแพร่กระจายออกไปจะไม่มีที่สำหรับเย่ฉางเกอในทะเลทรายทางตอนเหนือทั้งหมด ข่าวลือเหล่านี้ไม่ได้สร้างความตื่นตระหนก ถ้าเขาส่งเสียงไปยังใบซิมูโดยตรงเขาอาจจะรีบไปทันที อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ทำเช่นนี้ไม่ใช่เพราะเขากลัวโมคิงเมง แต่เป็นเพราะขณะนี้ไปซีมู่อยู่อย่างสันโดษเพื่อยกระดับการเพาะปลูกของเขาสำหรับงานเลี้ยงมั่นภายในเวลาสามเดือนเพื่อที่เขาจะได้ข่มขู่เธอในงานเลี้ยงมั่น คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องของฉัน ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ฉันไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้ ถึงจะผ่านไปสามเดือนฉันก็ไม่ตกลง โมคิงเมงกล่าวอย่างตั้งใจ เธอรู้จักตัวละครของใบซิมูเขาเป็นคนน่าซื่อใจคดด้วยรูปลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ บนพื้นผิวเขาเป็นศิษย์ที่ชอบธรรม แต่ทุกคนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันมืดมิดของเขา อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดอยู่ภายใต้แรงกดดันและไม่กล้าพูดอะไร โมคิงเมงจะทำลายความสุขตลอดชีวิตของเธอและร่วมมือกับคนเช่นนี้ได้อย่างไร การแสดงออกของลี่ฮงยุนนั้นมืดมนเขาไม่รู้ว่าชายผู้นี้เป็นใคร อย่างไรก็ตามเขาเข้าใจว่าเย่ฉางถูกตัดสินประหารชีวิตแล้วการเกลี้ยกล่อมคู่หมั้นของลูกนักบุญของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสเป็นอาชญากรรมร้ายแรง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับใบซิมูไม่มีที่สำหรับเขาในโลกหลังจากนี้ เขาไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเย่ฉางจะไม่สามารถอยู่ได้นานอยู่ดี ด้วยการคุ้มครองของโมคิงเมงเขาไม่สามารถทำอะไรได้เช่นกัน ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือสมบัติที่ยังไม่เกิด มันไม่สายเกินไปที่จะได้สมบัติฝ่ายวิญญาณที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนที่จะฆ่าเขา ด้วยความคิดนี้ลี่ฮงยุนสูดอากาศหายใจโดยตรงและกล่าวว่าคุณไม่สามารถหนีชะตากรรมของคุณได้ เป็นการดีกว่าสำหรับคุณที่จะยอมรับชะตากรรมของคุณอย่างเชื่อฟัง ยังเหลือเวลาอีกสามเดือนเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาสุดท้ายของอิสรภาพนี้อย่างเหมาะสม หลังจากพูดเช่นนี้หลี่หงยุนก็บินหนีไปทันที จากนั้นโมคิงเมงก็ผ่อนคลายเขากลัวจริงๆว่าลี่ฮงยุนจะเคลื่อนไหวและฆ่าเย่ชาง การบ่มเพาะของเขาอยู่ในช่วงเริ่มต้นของอาณาจักรจิตวิญญาณแห่งพระเจ้าเท่านั้น แม้ว่าเขาต้องการจะหยุดเขาเขาก็ไม่มีอำนาจ แต่เห็นได้ชัดว่านี่เป็นเพราะเธอเป็นห่วงเขา ไม่ต้องพูดถึงว่าหลี่หงยุนไม่สามารถคุกคามเขาได้ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าโมคิงเมงวิ่งหนีไปทันทีแม้แต่การตีโต้กลับอาจทำให้เขาตายทันที ก็ถือว่าเด็กคนนี้วิ่งเร็ว ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เย่ฉางปล่อยให้ใครมายั่วโมโหเขาแบบนี้ นี่เป็นครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าเขาเจอเขาอีกเขาจะฆ่าเขาโดยตรง นายน้อยเย่คุณสบายดีไหม โมคิงเมงกล่าวขอโทษ เธอไม่ได้คาดหวังให้ลี่ฮงยุนพุ่งเข้าใส่ท่ามกลางทุกสิ่งและโจมตีเย่ฉาง ไม่ต้องพูดถึงว่าเย่ฉางเป็นคนที่เธอพบเขาได้มอบไฟบรรพกาลหนานหมิงให้เธอก่อนหน้านี้และนี่เป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ฉันสบายดี เรื่องเล็กน้อยนี้ไม่มีอะไร เย่ฉางกล่าวอย่างเฉยเมย เขาไม่เอามันมาใส่ใจจริงใจจริงจากจุดเริ่มต้นจนถึงตอนนี้เขามีประสบการณ์การต่อสู้มานับไม่ถ้วน แรงเสียดทานเล็กน้อยนี้ไม่มีนัยสำคัญจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าหลี่หงหยุนไม่วิ่งเร็วเหมือนที่เขาวิ่ง คนที่ถูกตัดสินประหารชีวิตที่นี่คงไม่ใช่เขา แต่เป็นหลี่หงหยุน อาจกล่าวได้ว่าการกระทำของโมคิงเมงได้ช่วยชีวิตเขาไว้จริงๆ นี่เป็นเพียงช่วงพักเล็กๆน้อยๆในการเดินทางของพวกเขา ต่อจากนั้นทั้งสามคนก็ขยับเข้าไปใกล้หุบเขามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามหลังจากประสบกับเหตุการณ์นี้การปกป้องของโมคิงเมงต่อเย่ฉางก็พิถีพิถันมากขึ้น สิ่งนี้ทำให้เย่ฉางรู้สึกหมดหนทางอย่างมากเขาต้องการการปกป้องจากคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามความรู้สึกแบบนี้ช่างวิเศษจริงๆ ทั้งสามคนมาถึงนอกหุบเขาแห่งผลมะเฟืองอย่างรวดเร็ว ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไป พวกเขาทั้งสามรู้สึกได้ถึงพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ที่พุ่งเข้าหาพวกเขา ราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิที่ลูบไล้ทั่วร่างกาย มันเย็นชาและกระปรี้กระเปร่าในขณะนี้เซลล์ทั้งหมดในร่างกายรู้สึกสดชื่น พลังวิญญาณที่หนาแน่นอะไรเช่นนี้ ฉันรู้สึกว่าบาเรียของขอบเขตการเพาะปลูกของฉันคลายออกเล็กน้อย จงหลิงอุทาน พลังงานจิตวิญญาณนี้หนาแน่นมากจริงๆ แม้แต่เย่ฉางเอ๋อก็ไม่ได้ที่จะอุทานออกมา นี่เป็นเพียงนอกหุบเขาและพลังงานทางจิตวิญญาณก็หนาแน่นอยู่แล้ว ถ้าเข้าไปในหุบเขาจะเป็นยังไง ดูเหมือนนะว่าจะมีคนต่อสู้อยู่ข้างใน โมคิงเมงรู้สึกถึงความผันผวนของพื้นที่ เห็นได้ชัดว่ามีคนมาถึงที่นี่แล้ว ทั้งสามคนเข้าไปในหุบเขาโดยไม่ลังเล มีผู้คนมากมายที่นี่ส่วนใหญ่อยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณแห่งพระเจ้า ห้าหรือหกคนล้อมร่างใหญ่ไว้ตรงกลาง และพวกเขากำลังต่อสู้กันไม่หยุด มันคือมังกรปีศาจแปดแขน มันมีแปดหัวที่ใหญ่โตและแต่ละหัวมีความสามารถศักดิ์สิทธิ์โดยกำเนิด มันได้ปล่อยการโจมตีทุกประเภท ลมไฟฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนน้ำลมความมืด แม้ว่าจะมีห้าหรือหกคนที่อาณาจักรจิตวิญญาณแห่งเทพโจมตีมังกรมารตัวนี้ แต่พวกเขาก็ไม่เหมาะกับมันพวกเขาซ่อนตัวอยู่ในสภาพที่น่าสงสาร ไม่สามารถต้านทานพลังของมันได้ ในเวลาเพียงครู่เดียวคนสองสามคนก็ปลิวไป พวกเขาล้มลงกับพื้นอย่างหนักและมีเลือดออกมาก เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่มีกำลังที่จะต่อสู้อีกต่อไป ในสนามรบเดิมมีห้าหรือหกคนและพวกเขายังคงเป็นนักสู้ที่อ่อนแอกว่าเมื่อเทียบกัน หากไม่มีคนช่วยสามคนทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกว่าแรงกดดันลดลงในทันใด ปัง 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 ทันทีหลังจากนั้นร่างสามตัวสุดท้ายก็ถูกกระแทกเข้าที่หน้าอกและถูกโยนออกไปโดยตรง การโจมตีของมังกรปีศาจแปดแขนนั้นทรงพลังเกินไป ผู้ฝึกฝนอาณาจักรวิญญาณอมตะทั้งหกไม่เหมาะกับเขา พวกเขาพังทลายลงทันทีและล้มลงกับพื้นด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส ผู้ฝึกตนคนอื่นๆไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าอีกเมื่อเห็นสิ่งนี้ ท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาคือการได้รับมะเฟือง ไม่ใช่มังกรปีศาจแปดแขนหากพวกเขาไม่มีกำลังที่จะต่อสู้ต่อไป พวกเขาไม่สามารถคว้าผลมะเฟืองได้ ณ ตอนนี้เย่ฉางเซียงค้นพบร่องรอยของผลไม้ดาวหลังมังกรปีศาจแปดแขน มันเป็นสมบัติทางธรรมชาติที่บรรจุจิตวิญญาณของเกรดดาวผลริบหรี่มีแสงระยิบระยับสวยงาม สัญลักษณ์เกรดดาวไหลเวียนอยู่บนนั้นและเปล่งรัศมีที่อธิบายไม่ได้ พลังปราณจิตที่อยู่รายรอบนั้นหนาแน่นมาก แอร์และมันอยู่ในสถานะก๊าซแล้ว ในเวลานี้ดวงตาของนักศิลปะการต่อสู้จับจ้องไปที่ผลมะเฟืองอย่างแน่นหนา เผยให้เห็นถึงความปรารถนาที่เปิดเผยออกมา นี่คือผลเกรดดาวลูโอที่สามารถเพิ่มการเพาะปลูกได้ ทุกคนต้องการได้รับผลวิญญาณดังกล่าวเพื่อเพิ่มการฝึกฝนและก้าวขึ้นสู่อาณาจักร หากพวกเขาพลาดโอกาสนี้ใครจะรู้ว่าพวกเขาจะมีโอกาสอีกครั้งเมื่อใด ท้ายที่สุดปราณจิตวิญญาณที่บรรจุอยู่ในนั้นสามารถช่วยให้พวกเขาสามารถเจาะผ่านอาณาจักรขนาดใหญ่ได้โดยตรง พวกเขาสามารถทะลวงผ่านจากอาณาจักรวิญญาณของพระเจ้าไปยังอาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิด ไม่มีใครยอมสละโอกาสนี้ ตอนที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด บุคคลนี้สมควรที่จะถูกฆ่า ในหุบเขา จู่ๆบรรยากาศก็ตึงเครียด ทุกคนรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะนึกไม่ถึง เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของมังกรอสูร ผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าทั้งห้าคนไม่สามารถอยู่ได้แม้แต่รอบเดียว พวกเขาถูกบดขยี้อย่างสมบูรณ์ เราต้องรู้ว่าทั้งห้านี้เป็นผู้เชี่ยวชาญของ Godly Spirit Realm แม้ว่าพวกเขาจะเข้าร่วมกองกำลัง แต่ก็ไม่คู่ควรกับสัตว์ร้ายตัวนี้ ช่างน่ากลัวเสียนี่กระไร ที่สำคัญที่สุดดูเหมือนว่ามังกรปีศาจจะไม่ได้ใช้กำลังเต็มที่ ดูเหมือนว่าจะอยู่ในสภาพที่ผ่อนคลายเมื่อต่อสู้กับคนทั้งห้า เหตุผลที่มังกรปีศาจตัวนี้มีชื่อเสียงก็เพราะมันมีแปดหัว และแต่ละหัวมีความสามารถศักดิ์สิทธิ์โดยกำเนิดที่มอบให้กับมัน พลังแห่งสายฟ้าพลังแห่งการกัดกร่อนพลังแห่งไฟ เพียงความสามารถทั้งสามนี้เพียงอย่างเดียวก็โจมตีคนทั้งห้าจนพวกเขาไม่รู้ว่าทางไหนขึ้นไป เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าสัตว์อสูรตัวนี้น่ากลัวเพียงใด ทั้งห้าคนดูอ้างว้างและเสียใจเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าโอกาสนี้ไม่ใช่ของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะหายจากอาการบาดเจ็บ พวกเขาก็ไม่มีโอกาสได้สู้กับสัตว์อสูรและตัวอื่นๆ คำราม เจ้าพวกมนุษย์พวกเขากล้าดียังไงมาโลภโอกาสของกษัตริย์องค์นี้ พวกเขาสมควรตาย รัศมีของมังกรอสูรแปดอาวุธแผ่ไปทั่วหุบเขา พื้นที่โดยรอบเริ่มสั่นสะเทือนภายใต้รัศมีนี้ ราวกับว่ามันไม่สามารถทนต่อพลังงานที่รุนแรงนี้ได้ ระลอกคลื่นถูกปล่อยออกสู่พื้นที่โดยรอบทำให้เลือดและปราณของทุกคนปั่นป่วน นี่มันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ออร่าแบบนี้ได้มาถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรวิญญาณแห่งพระเจ้าแล้ว ขณะที่ทุกคนตกใจพวกเขาก็เหลือบไปข้างหลังสัตว์อสูร มันอยู่ในทิศทางของผลมะเฟือง ที่นั่นผลไม้ทั้งแปดที่ล้อมรอบด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์เล็ดลอดเข้าสู่เถาวัลย์แห่งดวงดาว ปล่อยออร่าที่อธิบายไม่ได้ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกลพวกเขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังของเกรดดาวที่บรรจุอยู่ในตัวพวกเขาเมื่อพวกเขาสูดหายใจเข้าลึกๆมันรวยมาก ไม่จำเป็นต้องกลืนมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะบุกทะลวงอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามด้วยการคุ้มครองของมังกรปีศาจมันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะได้รับโอกาสดังกล่าว ไม่จำเป็นต้องเจาะทะลุโดยตรง สหายเต๋าเราสามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราร่วมมือกัน ถ้าเรายังเสียเวลาแบบนี้ต่อไปหลังจากที่มังกรปีศาจกินมะเฟืองเข้าไป มันจะยิ่งรับมือยากขึ้นอีก พวกเราจะตายกันหมดที่นี่ ท่ามกลางฝูงชนดาวอิสที่มีท่าทางเย็นชาพูดเสียงดัง ทุกคนหันไปมองเมื่อได้ยินเสียงพวกเขาต้องการดูว่าใครมีความกล้าที่จะอัญเชิญกลุ่มฮีโร่จริงๆ ผู้ที่ปรากฏในหุบเขาแห่งนี้ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่หยิ่งผยอง ไม่มีใครยอมใครและพวกเขาจะทำตามที่บอก ฉันไม่สนใจว่าคุณเป็นใครตีฉันได้ยังไง แต่เมื่อพวกเขามองข้ามพวกเขาทั้งหมดก็เงียบ มันคือดาวอิสยินเฟงฟอมีคนสูดอากาศเย็นและเอามือปิดคำที่ยังไม่ออกจากปากเขาแน่น ร่องรอยของความกลัวปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา จากนั้นเขาก็ก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็ว กลัวว่าเขาจะดึงดูดความสนใจของดาวอิสยินเฟง เขาเริ่มประจบเขา ท่านหยินเฟิงฉันขอโทษสำหรับการดูหมิ่นของฉัน ฉันชื่อฮูโอยุนซี่จาก Raging Flame Sect และฉันขอแสดงความยินดีกับคุณยินเฟง คำทักทายจากนิกายดาบ คำทักทายจากนิกายสายรุ้งสีม่วง ทุกคนประจบสอพลอเหนือเขากลัวว่าพวกเขาจะถูกฆ่าหากพวกเขาก้าวไปข้างหน้าช้าเกินไป ท้ายที่สุดนี่เป็นบทเรียนที่เรียนรู้จากอดีต ไม่มีใครอยากตกอยู่ในสถานการณ์ที่นิกายของพวกเขาถูกทำลาย พวกเขายังได้ยินว่าดาวอิสยินเฟงเป็นคนเจ้าอารมณ์ใครจะรู้ว่าคนบ้าคนนี้จะทำอะไรต่อไป เป็นการดีกว่าที่จะไม่ยั่วยุเขา เมื่อมองไปที่การแสดงออกที่สุภาพของทุกคนดาวอิสยินเฟงพยักหน้า ดูเหมือนนะว่าเขาจะสนุกกับมันอย่างมาก มาร่วมมือกันฆ่ามังกรอสูรตัวนี้ก่อน เราจะหารือถึงวิธีการแจกจ่ายผลมะเฟืองที่เหลืออยู่เป็นยังไงบ้าง ดาวอิสยินเฟงกล่าวด้วยเสียงลึก เขายังปล่อยออร่าของตัวเองออกมาในขณะที่พูด พลังของผู้เชี่ยวชาญระดับกลาง God Spirit Realm กวาดไปทั่วสถานที่ทั้งหมด ทุกคนรู้สึกกดดันอย่างมากมันเหมือนกับพายุเฮอริเคนที่จู่โจมพวกเขาจนหายใจไม่ออก ดาวอิสยินเฟงได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีทางอื่น ถ้าออกมาคงไม่ได้ตบหน้าเขาหรอกมั้ง ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ไม่มีใครเต็มใจที่จะโดดเด่น ท้ายที่สุดพวกเขาเป็นเพียงนิกายเล็กๆและไม่สามารถยั่วยุเทพเจ้าอสูรตนนี้ได้ แม้ว่านิกายของพวกเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดของ Godly Spirit Realm และสามารถเอาชนะดาวอิสยินเฟงได้ถ้านิกายยินวินเซ็กโจมตี พวกเขาจะจบลงด้วยการทำลายนิกายของพวกเขาเท่านั้น ในขณะนี้เย่ฉางจ้องมองไปที่ดาวอิสยินเฟง ชื่อเดิมของดาวอิสยินเฟงคือยิน ดับเบิลยู และเขาอยู่ในขั้นกลางของ Godly Spirit Realm เขาเข้าร่วมกับยินวินเซ็กในช่วงปีแรกๆและกลายเป็นผู้อาวุโส คนนี้ร้ายกาจและชั่วร้ายเขาเป็นคนใจแคบครั้งหนึ่งเนื่องจากนักศิลปะการต่อสู้มองมาที่เขา เขาจึงทำให้นักศิลปะการต่อสู้ทำลายนิกายของคนอื่น ต่อมาเมื่อเขารู้สึกตื่นเต้นเขาได้สังหารหมู่คนในนิกายโดยตรง พระองค์ไม่ทรงเว้นแม้แต่ผู้ที่ยังทรงพระเยาว์ โมคิงเมงไม่ได้หลีกเลี่ยงที่จะพูดเรื่องนี้ เสียงของเธอสะท้อนอยู่ในหุบเขาอันเงียบงันและชัดเจนมาก เปลือกตาของทุกคนกระตุกเมื่อมองไปที่ต้นเสียงเพื่อดูว่าใครกล้ามาก เธอกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าดาวอิสยินเฟง เธอไม่รู้หรือว่านี่คือประวัติศาสตร์อันมืดมนของเขา ไม่เป็นไรหากเขาพูดเป็นการส่วนตัว แต่ตอนนี้เขาพ่ายแพ้นอนอยู่บนพื้นและบุคคลที่เป็นปัญหาได้ยินอย่างชัดเจน เธอไม่ได้ติดพันความตาย ทุกคนรู้ว่าคนนี้เสร็จแล้ว อย่างที่คาดไว้ เมื่อพวกเขาเห็นการแสดงออกของดาวอิสยินเฟงพวกเขารู้สึกมืดมนทันที สายตาที่เฉียบคมของพวกเขาจับจ้องไปที่บุคคลที่พูดโดยตรง ขณะที่พวกเขากำลังจะโบยบินด้วยความโกรธ การแสดงออกของพวกเขาก็หยุดนิ่ง หลังจากนั้นการแสดงออกที่มืดมนของพวกเขาเปลี่ยนจากเมฆครึ้มเป็นที่ชัดเจนอย่างรวดเร็ว และรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขา นั่นคือโมคิงเมงที่มาที่นี่ดาวอิสนี้มาที่นี่เพื่อทักทายคุณ ดาวอิสยินเฟงโค้งคำนับโดยตรง เขาไม่สามารถรุกรานผู้คนจากสตาร์พาเลซได้ อย่างไรก็ตามโมคิงเมงสามารถมาที่นี่เพื่อรับผลมะเฟือง นี้เป็นเรื่องยากที่จะจัดการกับ เดิมทีในใจของเขาหลังจากใช้คนเหล่านี้และได้รับมะเฟืองแล้วเขาจะจากไปทันที พวกเขาคงไม่ไล่ตามเขาไปยังนิกายของเขาโดยตรงใช่ไหม ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเขาปฏิเสธที่จะจ่ายหนี้พวกเขาก็คงจะไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ พวกเขาทำได้เพียงทนทุกข์ในความเงียบไม่สามารถพูดอะไรได้ อย่างไรก็ตามกับโมคิงเมงที่นี่พวกเขาไม่สามารถทำแบบนี้ได้ ด้วยความน่าสะพรึงกลัวของสตาร์พาเลสมันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเขาที่จะทำลายนิกายของพวกเขา พวกเขาไม่ต้องการแม้แต่โมคิงเมงในการเคลื่อนไหวโดยตรงอาจมีหลายคนที่ต้องการอวด ในเวลานั้นจำนวนผู้คนจากนิกายยินวินเซ็กอาจถูกทำลายลงจริงๆ เมื่อคนอื่นๆเห็นโมคิงเมงที่นี่พวกเขาต่างก็ดีใจ ในทะเลทรายทางตอนเหนือที่ไม่รู้ว่าความงามของโมคิงเมงอาจกล่าวได้ว่าไม่เป็นสองรองใคร ทุกคนต้องการที่จะสวยอย่างแท้จริง แต่พวกเขาไม่มีโชคที่จะเป็นเช่นนั้น เมื่อคนเหล่านี้เห็นโมคิงเมงพวกเขาทั้งหมดรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า พวกเขารู้สึกว่าอากาศในหุบเขามีกลิ่นหอมและหวาน ขอแสดงความนับถือเลดี้โม ทุกคนโค้งคำนับอย่างสุภาพ นี่คือธิดาผู้เป็นที่โปรดปรานของสวรรค์แห่งทะเลทรายทางเหนือ ใครจะไม่อยากอวดต่อหน้าเธอ อย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะพูดได้เสียงที่ไม่แยแสก็กดทับพวกเขาโดยตรง คนนี้สมควรที่จะถูกฆ่า บทที่ สามร้อยสี่สิบสอง ความหวาดกลัวของดาวอิสยินเฟง แน่นอนโมคิงเมงรู้ว่าเย่ฉางกำลังพูดถึงใคร ลัทธิเต๋าหยินเฟิง การทำสิ่งไร้หัวใจนั้นช่างเป็นบ้า เพื่อตอบแทนความเมตตาด้วยความกรุณา แก้แค้นด้วยความเกลียดชัง แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติและไม่สามารถปฏิเสธได้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากความเกลียดชังส่วนตัวของเขา เขาจึงสังหารสมาชิกของนิกายโดยตรง พระองค์ไม่ทรงเว้นแม้แต่สาวกที่อายุเกินสิบปี นี้มากเกินไปเล็กน้อย เย่ฉางมีหลักการของเขาเองศัตรูควรถูกฆ่าและผู้อุปถัมภ์ควรได้รับการตอบแทนด้วยความเมตตา ความดีและความชั่วมีความโดดเด่นอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามจากสิ่งที่โมคิงเมงพูดเมื่อกี้คนคนนี้ช่วยชีวิตเขาไว้อย่างไรก็ตามเขากลัวว่าถ้าคนคนนี้ไปบอกคนอื่นจะส่งผลต่อชื่อเสียงของเขา ดังนั้นเขาจึงฆ่าด้วยความโกรธ นี่เป็นการแก้แค้นอย่างเข้มงวดต่อความเมตตา สายตาของดาวอิสยินเฟงมืดมนขณะที่เขาพูดเพื่อนดาวอิสฉันไม่มีความเกลียดชังต่อคุณแต่คุณต้องการฆ่าฉัน นี่มันไม่เอาแต่ใจไปหน่อยเหรอ เขาไม่สามารถยั่วโมโหโมคิงเมงและไม่กล้าที่จะยั่วยุเธอ แต่คุณเป็นใคร เจ้ากล้ายั่วโมโหข้าเช่นนี้หรือ แม้ว่าคุณจะยืนอยู่ข้างโมคิงเมงและฉันฆ่าคุณเธอก็ไม่พูดอะไรเลย อย่างไรก็ตามนี่เทียบเท่ากับการกระตุ้นเธอโดยตรง เมื่อเผชิญหน้ากับสายตาที่มืดมนของดาวอิสยินเฟงเย่ฉางไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย เขายังคงสงบนิ่งราวกับสายลมไร้กังวลและไม่แยแส สิ่งนี้ทำให้ฝูงชนวิตกกังวล คนนี้คือใคร เขากล้ายั่วยวนหยินเฟิงเต๋าได้ยังไง ฉันไม่รู้ ฉันไม่เคยเห็นคนแบบนี้มาก่อนและเขาไม่มีออร่าแม้แต่น้อย ผู้ยั่วยวนดาวอิสยินเฟงเป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ใครจะรู้ บางทีเขาอาจมาจากสตาร์พาเลสเขาจะกลัวเขาทำไม นั่นอาจไม่ใช่กรณีคุณเคยเห็นโมคิงเมงนำสาวกจากนิกายของเธอเมื่อเธอออกมาหรือไม่ ถูกเตองอ ฉันยังได้ยินมาว่าเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสกำลังเตรียมที่จะจัดงานเลี้ยงมั่นในอีกสามเดือน มันทำให้เกิดความปั่นป่วนในทะเลทรายทางตอนเหนือทั้งหมด คราวนี้โมคิงเมงแอบออกมา มีสิ่งนั้น ทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก พวกเขาทั้งหมดรู้ว่าสมาชิกของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสกำลังจะแต่งงานกับสมาชิกของสตาร์พาเลส ไปซีมู่กำลังจะแต่งงานกับลูกสาวสวรรค์ของทะเลทรายทางเหนือ โมชิงเหมิง ด้วยเหตุนี้บางคนจึงรู้สึกหดหู่ใจมาสองสามวันแล้ว เทพธิดาที่พวกเขาบูชากำลังจะแต่งงาน ความเจ็บปวดคร่ำครวญความไม่เต็มใจความเศร้า อารมณ์ที่ซับซ้อนทุกประเภทมาจากใจของพวกเขา บางคนถึงกับต้องการท้าทายนักบุญของไบซิมูซึ่งเป็นวังสวรรค์อันยิ่งใหญ่ แต่หลังจากคิดเกี่ยวกับมันแล้วพวกเขาก็ยอมแพ้ นี่เป็นเพราะพวกเขาไม่เหมาะกับใบซิมู อย่างไรก็ตาม หนีไป คำพูดเหล่านี้กระตุ้นประสาทในสมองของทุกคน นี่เป็นแนวโน้มหรือไม่ หนีงานวิวาห์เมื่อมองไปที่เย่ฉางที่ยืนอยู่ข้างโมคิงเมงทุกคนได้ใช้ความสามารถทางจิตของตนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายามหาสถานการณ์ เป็นไปได้ไหมที่โมคิงเมงหนีจากการแต่งงานเพราะผู้ชายที่อยู่ข้างๆเธอ เย่ฉางไม่ได้พูดอะไร เขาแข็งแกร่งหรือไม่ จะเป็นใครไปได้ หากเป็นคนแก่อ่อนแอป่วยหรือพิการเขาไม่เข้มแข็งเลย แต่ถ้าเป็นคนที่ทำความชั่วทุกอย่างแล้วถ้าเขาแข็งแกร่งล่ะหรือหลังจากที่ฉันได้รับผลดาวแล้วฉันจะสอนบทเรียนดีๆให้คุณ ดาวอิสยินเฟ้งกรนอย่างเย็นชา ทุกคนรู้สึกยังไงบ้าง มะเฟืองกำลังจะสุกหากเรายังคงล่าช้าต่อไปจะไม่มีใครได้รับมัน เขาพูดถูก มังกรอสูรแปดแขนนั้นน่ากลัวอย่างยิ่งอยู่แล้ว ถ้าเขากลืนกินสตาร์ฟรุตแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรจุติก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ หากพวกเขาต้องการได้รับผลดาวพวกเขาต้องฆ่ามังกรอสูรตัวนี้ พวกเขาสามารถโจมตีได้พร้อมกันเท่านั้น อย่างไรก็ตามทุกคนรู้ว่ายินเฟ้งของดาวอิสชั่วร้ายเพียงใด แม้ว่าพวกเขาจะให้ความร่วมมือพวกเขาก็ต้องระมัดระวัง คำราม ในเมื่อพวกเจ้าอยากตายข้าจะทำตามความปรารถนาของพวกเจ้า หลังจากกลืนกินการเพาะปลูกของคุณแล้ว ฉันจะสามารถปรับปรุงได้นิดหน่อย มังกรปีศาจแปดแขนคำรามด้วยความโกรธ ได้ยินการสนทนาของคนเหล่านี้ทั้งหมด เดิมทีมันเคยคิดว่ามนุษย์เหล่านี้จะถอยกลับอย่างมีไหวพริบ ไม่คิดว่าพวกเขาจะกล้าที่จะโลภผลมะเฟือง พวกเขาไม่กลัวความตายจริงๆ เนื่องจากเป็นกรณีนี้อันดับแรกจะกำจัดพวกมันทั้งหมดก่อนที่จะเพลิดเพลินกับความงามของผลมะเฟือง มังกรปีศาจแปดแขนได้แสดงความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของมันในทันที สายฟ้าเปลวไฟการกัดกร่อนลม กฎแห่งอำนาจทั้งแปดถูกปล่อยออกมาพร้อมกัน หุบเขาเต็มไปด้วยพลังอาละวาดพื้นที่สั่นสะเทือนดังก้องและแม้แต่รอยแตกเชิงพื้นที่ก็ปรากฏขึ้น ทันทีที่มันโจมตีมันก็ใช้กำลังเต็มที่ มันต้องการกำจัดคนเหล่านี้ให้หมดโดยเร็วที่สุดจากนั้นจึงเพลิดเพลินกับมะเฟือง บูม บูม พลังนี้น่ากลัวเกินไป คนเหล่านี้ซ่อนตัวก้มหน้าเศร้ารู้สึกกดดันเป็นสองเท่า นี่อาจเป็นพลังของมังกรปีศาจแปดแขน ถ้ามันโจมตีอย่างสุดกำลังผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรพลังเทวะทั้งห้าคงไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส พวกเขาจะเสียชีวิตทันที การต่อสู้ไม่ได้กินเวลาเพียงนาทีเดียว และมีเพียงแปดหรือเก้าคนที่เหลืออยู่จากผู้เชี่ยวชาญโหลหรือประมาณนั้น คนอื่นๆตายหรือถูกส่งไปไม่ทราบว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว ดาวอิสยินเฟงก็รู้สึกว่ามันลำบากมาก เขารีบหมุนเวียนพลังเวทมนต์ทั้งหมดในร่างกายของเขาและโจมตีมังกรปีศาจแปดแขน พลังอันบ้าคลั่งปะทุออกมาจากฝ่ามือของเขา และเขาขว้างมันไปที่สัตว์ร้ายตัวนี้ เขายังพึมพำฉันจะให้คุณชิมยินดราก้อนบุลเลตของฉัน บูม การโจมตีที่ทรงพลังถูกปลดปล่อยออกมา มังกรปีศาจแปดแขนรู้สึกถึงความเจ็บปวดและกรงเล็บทั้งแปดของมันซึ่งเปล่งแสงอันเยือกเย็นได้ส่งคนสองสามคนบิน อา อู คนเหล่านี้ล้มลงกับพื้นและถ่มน้ำลายออกมาเป็นเลือดจำนวนมาก พลังเวทมนต์ในร่างกายของพวกเขาผันผวนและพวกเขาสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปแล้ว ไม่มีทางที่พวกเขาจะได้ต่อสู้อีกต่อไป อย่าลังเลอีกต่อไปให้เราใช้การเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา ไปกำจัดไอ้เวรนี่ซะ ใบหน้าของดาวอิสยินเฟ้งมืดมนขณะที่เขาคำรามใส่คนอื่น ยังมีสี่คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสในสนามประลอง หากพวกเขาสงสัยซึ่งกันและกันพวกเขาจะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง ในเวลานั้นไม่เพียงแต่พวกเขาจะไม่ได้รับผลดาวเท่านั้น แต่ยังถูกมังกรปีศาจแปดแขนฆ่าอีกด้วย ทุกคนต่างมองหน้ากันพวกเขารู้ว่านี่ไม่ใช่หนทางที่จะไปต่อ พวกเขาทั้งหมดหมุนเวียนเทคนิคการเพาะปลูกในร่างกายของพวกเขาไปยังระดับสูงสุด บูม ดูเหมือนนะว่าจะมีการระเบิดและอากาศก็หนัก ออร่านี้พุ่งตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า และแม้แต่มังกรปีศาจแปดอาวุธก็ยังรู้สึกได้ถึงความเคร่งขรึม นี่คือพลังของทุกคน ในการต่อสู้ครั้งก่อนแม้ว่าทุกคนจะต่อสู้ร่วมกันแต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ได้รวมอยู่ที่แห่งเดียว นี่คือเหตุผลที่มังกรปีศาจแปดแขนสามารถทำลายพวกมันทีละตัวได้ นภาดาบหมื่นดาบ มือฉีกดวงอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่ ฝ่ามือกวาดฟ้าร้อง เสียงคำรามโกรธโกรธมาจากหุบเขา พลังงานจิตวิญญาณระหว่างชั้นฟ้าและแผ่นดินรวมตัวกันและรวมตัวกันบนฝ่ามือของทุกคนในทันที มันส่งรัศมีที่สั่นสะเทือนพื้นที่ ออร่านี้พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยตรงและทำให้เกิดลมและเมฆทำให้พวกเขาเปลี่ยนสี มังกรปีศาจแปดแขนรู้สึกถึงรัศมีนี้และกลายเป็นเรื่องจริงจัง พลังของกฎแปดข้อควบแน่นอย่างต่อเนื่องในความว่างเปล่า กลายเป็นลูกบอลแสงเจิดจ้า รัศมีที่เปล่งออกมานั้นเหนือกว่าพวกมันเพียงไม่กี่ตัว ทุกคนพยายามมากขึ้นการโจมตีครั้งนี้จะต้องชนะสงคราม ดาวอิสยินเฟ้งคำราม พวกเขาไม่เคยคิดว่าสัตว์อสูรนี้จะมีพลังมหาศาล แม้ว่าพวกเขาจะรวมพลังของพวกเขาเข้าด้วยกัน พวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้ หากพวกเขาพลาดโอกาสนี้ความพยายามก่อนหน้านี้ทั้งหมดของพวกเขาจะสูญเปล่า นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาและไม่มีใครอยากจะล้มเหลว ดื่ม พวกเขาไม่กี่คนเริ่มกินยาเม็ดเพื่อเสริมกำลัง พวกเขาไม่มีทางเลือกความเร็วในการฟื้นฟูพลังปราณจิตวิญญาณของพวกเขาไม่สามารถตามการบริโภคของพวกเขาได้ นี่เป็นวิธีเดียว ตอนที่ สามร้อยสี่สิบสาม มังกรปีศาจแปดอาวุธกับดาวอิสยินเฟง ณ ตอนนี้แก่นแท้ที่สำคัญของพวกเขาได้รับการเติมเต็ม และพวกเขาทั้งหมดกำลังหมุนเวียนเทคนิคการฝึกฝนของพวกเขาอย่างสิ้นหวัง คำพูดของดาวอิสยินเฟงนั้นไม่มีเหตุผลนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขา มิฉะนั้นพวกเขาทั้งหมดจะตายด้วยน้ำมือของมังกรอสูรแปดแขน ชั่วขณะหนึ่งเส้นเลือดสีน้ำเงินปนขึ้นที่แขนของพวกเขา นี่เป็นผลมาจากการหมุนเวียนเทคนิคการเพาะปลูกของพวกเขาไปสู่ระดับสูงสุด มีผลข้างเคียงอยู่แล้วพวกเขากำลังเสี่ยงต่อสุขภาพของตัวเอง โจมตีหัวมังกรปีศาจ ดาวอิสยินเฟ้งคำราม ไม่เป็นอะไร ทุกคนตอบกลับ พวกเขาทั้งหมดรู้ว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะฆ่ามังกรอสูร ตาย ลูกบอลพลังงานที่แผ่คลื่นกระแทกอันทรงพลังเขย่าพื้นที่โดยรอบขณะที่มันบินไปที่หัวของมังกรปีศาจ ทุกสิ่งที่ขวางหน้าถูกทำลายล้างด้วยการโจมตีครั้งนี้ ในเวลาเดียวกันการโจมตีของมังกรปีศาจก็เสร็จสิ้นการรวมตัว บูม การโจมตีทั้งสองปะทะกันโดยตรงทันใดนั้นทรายและหินก็บินไปและพื้นที่ก็แตกเป็นเสี่ยงๆ จากนั้นก็มีเสียงบูมสั่นสะเทือนแผ่นดิน รัศมีที่สามารถทำลายสวรรค์และโลกได้ก่อให้เกิดผลกระทบรูปวงแหวน สามร้อยหกสิบ องศาที่ศูนย์กลางขององค์การระเบิดกระเพื่อมออกไปในทุกทิศทาง คนแรกที่ได้รับผลกระทบคือมังกรปีศาจแปดแขน ถูกส่งไปบินมา อย่างไรก็ตาม ดาวอิสยินเฟงก็รู้สึกไม่ดีเช่นกันการโจมตีครั้งนี้ได้ระบายแก่นแท้ที่สำคัญของเขาทั้งหมด เขาทำได้แค่ดูการโจมตีที่กำลังมา แต่เขาไม่สามารถสกัดกั้นมันได้ พวกเขาทั้งหมดถูกตีเข้าที่หน้าอกและตียอดเขาที่อยู่ห่างไกลจนตาย อย่างไรก็ตามดาวอิสยินเฟงไม่ได้รับบาดเจ็บเลย การบริโภคสาระสำคัญที่สำคัญคืออะไร มันเป็นแค่การกระทำ ห้าห้ามะเฟืองเป็นของฉัน ชัยชนะครั้งสุดท้ายยังคงเป็นของฉัน ดาวอิสยินเฟงหัวเราะเสียงดัง อย่างที่คาดไว้มันช่างน่ากลัวอย่างหาที่เปรียบมิได้ ทุกคนเฝ้าระวังอยู่แล้วแต่กลับตกหลุมพรางอย่างกระทันหัน ในเวลานี้พวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ตอนนี้ยินเฟงก็แค่แกล้งทำเป็นเขาไม่ได้ใช้กำลังเต็มที่เลย ทุกอย่างเป็นการกระทำ ซึ่งคุณทำได้แค่โทษตัวเองที่ไร้เดียงสาเกินไป คุณ ทุกคนรู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาถูกกลวง ปล่อยให้พวกเขาไม่มีร่องรอยของสาระสำคัญที่สำคัญ ตอนนี้แม้แต่การขยับนิ้วก็เป็นความหวังที่ฟุ่มเฟือย พวกเขาไม่ต้องการเล่นสกปรกอีกต่อไป แต่การเผชิญหน้ากับดาวอิสยินเฟงที่อาละวาดพวกเขาไม่มีทางเลย และในขณะที่ดาวอิสยินเฟงกำลังจะได้มะเฟือง พวกเขาก็รู้สึกถึงพลังที่ลุกโชน จากนั้นเขาก็คำรามอย่างโกรธจัด มังกรปีศาจแปดแขนคำรามและพ่นไฟต้นกำเนิดออกมา เปลวเพลิงนี้เต็มไปด้วยพลังอันรุนแรงที่สามารถเผาผลาญท้องฟ้าได้ นี่ไม่ใช่เปลวไฟจากเมื่อก่อนแต่เป็นเปลวไฟที่แท้จริงดั่งเดิมของเขา ไม่ดี ดาวอิสยินเฟงร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนก เขาไม่สามารถปิดกั้นเปลวไฟนี้ได้ในขณะนี้ ดังนั้นเขาจึงหลบได้แต่ก็ยังช้าไปเมื่อเปลวเพลิงสัมผัสต้นขาของเขา เปลวไฟก็ลุกโชนรุนแรง ปัง เขาเป็นคนเลวทรามเขาใช้ฝ่ามือเป็นมีดโดยตรงและยกมือขึ้นขณะที่ฟันลง เขาตัดต้นขาของเขาเอง จากนั้นเขาก็จ้องเขมองอไปที่มังกรปีศาจแปดแขนและหวังว่าเขาจะกลืนเขาไปทั้งตัว เยี่ยมมาก เขาไม่ได้รับผลดาวแต่เขาก็ยังลงเอยเช่นนี้ เมื่อคนอื่นเห็นสิ่งนี้ก็รู้สึกมีความสุขภายใน เขาเผาผลาญได้ดีแต่น่าเสียดายที่ขาข้างเดียว สองขาจะดีกว่านี้ ทำไมเราไม่เผาเขาให้ตาย บุคคลที่น่ารังเกียจและไร้ยางอายเช่นนี้ไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ โชคของคนโง่คนนี้ดีเกินไปเขาสามารถหลบเลี่ยงมันได้ สาปแช่งเขาให้ตาย ทุกคนโกรธมากเมื่อเห็นการแสดงนี้ พวกเขาเกลียดดาวอิสยินเฟงอย่างมาก ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บ พวกเขาคงจะพุ่งไปข้างหน้าและเตะเขาจนตาย ไร้ความปราณีอะไรเช่นนี้ ในอดีตพวกเขาไม่กล้าทำเช่นนั้น แต่ตอนนี้เมื่อดาวอิสยินเฟงสูญเสียขาไปแล้วเขาไม่คู่ควรกับพวกเขาเลย เมื่อมองไปที่การจ้องมองที่โกรธของทุกคนดาวอิสยินเฟงก็กลัวเช่นกัน ตอนนี้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาลดลงอย่างมาก สตาร์ฟรุตไม่ได้ถูกลิขิตให้เป็นของเขาอีกต่อไป ถ้าเขาอยู่ต่อไปบางทีเขาอาจจะเสียชีวิตด้วยซ้ำ การจากไปตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุด อู ขณะที่เขาจากไปทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บหน้าอก มีรูเลือดขนาดใหญ่บนหน้าอกและชิ้นส่วนของหัวใจของเขาไหลออกมาโดยตรง ดาวอิสยินเฟงแสดงออกอย่างเหลือเชื่อ ร่างเล็กลงมาจากฟากฟ้าโดยตรงมันคือหลี่หงหยุน คุณทำไม ดาวอิสยินเฟงใช้กำลังสุดท้ายของเขาและบ่น เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้เพราะเขาไม่มีความเกลียดชังกับเขา เขากลั้นหายใจรอคำตอบ อย่างไรก็ตามลี่ฮงยุนไม่ได้มองเขาเขากลับโจมตีอย่างไม่ตั้งใจและดาวอิสยินเฟงก็ระเบิดออกเป็นชิ้นๆ คนอื่นๆต่างตกตะลึง เพราะมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปเร็วจนไม่มีเวลาตอบสนอง ดาวอิสยินเฟงเสียชีวิตโดยตรง พวกเขาทั้งหมดรู้ว่าบุคคลนี้เป็นศิษย์ภายในของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสฐานการเพาะปลูกของเขาแข็งแกร่งและเขามีจุดสูงสุดของอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณแห่งพระเจ้า ดูเหมือนนะว่ามะเฟืองจะต้องเป็นของคนนี้ เมื่อคิดถึงเรื่องนั้นพวกเขาตระหนักว่าพวกเขาได้เหน็ดเหนื่อยมาก่อนหน้านี้ แต่การทำงานหนักของพวกเขากลับมีประโยชน์ต่อผู้อื่น คนเหล่านี้รู้สึกปวดใจเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ มังกรปีศาจแปดแขนไม่มีท่าทีสง่างามเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เห็นได้ชัดว่ามันได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการแลกเปลี่ยนครั้งก่อน มันไม่ตรงกับลี่ฮงยุนเลยและถูกส่งไปโดยตรง อย่างไรก็ตามไม่มีใครสังเกตเห็น ในบ่อของผลมะเฟืองน้ำที่เคยย้อมสีแดงก่อนหน้านี้ค่อยๆใสขึ้นอย่างช้าๆ ราวกับมีบางสิ่งค่อยๆกลืนกินมัน ในหุบเขา ลี่ฮงยุนกลายเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อมองดูสายตาที่สิ้นหวังของฝูงชน เขาก้มหน้าลงและหัวเราะเสียงดัง ตั๊กแตนตำข้าวไล่จักจั่นนกขมิ้นตามหลัง ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเจ้าหมดกำลังของมังกรอสูรแปดแขนแล้ว คงไม่ง่ายนักสำหรับฉันที่จะได้มะเฟืองนี้ ลี่ฮงยุนหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เขาพูดถูก แม้ว่ามังกรอสูรแปดแขนจะอยู่ในขั้นกลางของอาณาจักรวิญญาณแห่งเทพ แต่ความแข็งแกร่งของมันช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง แม้ว่าเขาจะโชคดีพอที่จะได้รับชัยชนะ เขาก็จะต้องจ่ายราคามหาศาล แน่นอนว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเห็น สิ่งที่เขาต้องการคือการได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในราคาที่ต่ำที่สุด อันที่จริงเขามาถึงที่นี่ตั้งแต่แรกแล้ว เขาซ่อนตัวอยู่ในความมืดเพื่อรอโอกาสที่จะเคลื่อนไหว เมื่อทั้งสองฝ่ายแพ้แล้วเขาก็ปรากฏตัวขึ้น โม่ชิงเหมิงเราพบกันอีกแล้ว เขาเหลือบมองไปที่ผลมะเฟืองและไม่รีบหยิบมัน ไม่มีใครที่นี่ตรงกับเขาอยู่ดี มันก็จะยุ่งยากหน่อยๆ โมคิงเมงขมวดคิ้ว เธอสงสัยว่าทำไมลี่ฮงยุนไม่ปรากฏตัวตั้งแต่แรก เขาซ่อนตัวอยู่ในความมืด ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ เย่ฉางไม่แปลกใจกับการมาถึงอย่างกระทันหันของลี่ฮงยุน เย่ฉางสังเกตเห็นเขาตั้งแต่เขามาถึง ตอนที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ชายชราแห่งโลกใต้พิภพยังไม่ตาย สายตาของลี่ฮงยุนจับจ้องไปที่เย่ฉาง คราวที่แล้วด้วยสิ่งกีดขวางของโมคิงเมงการโจมตีของเขาถูกบล็อกโดยตรง แต่คราวนี้เขาไม่โชคดีนัก โมคิงเมงลูกชายศักดิ์สิทธิ์ของเราไม่ชอบให้คุณใกล้ชิดกับคนอื่น ถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูของเขาคุณก็รู้ดีว่าเรื่องนี้ร้ายแรงแค่ไหน ถ้าเจ้าฆ่าเขาจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ลี่ฮองยุนยืนอยู่บนก้อนหินมองลงไปที่เย่ชาง มีน้ำเสียงคุกคามในน้ำเสียงของเขา โมคิงเมงรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริง ไปซีมู่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะควบคุมจนถึงขั้นป่วยด้วยมัน แต่สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับเธออย่างไร อย่างไรก็ตามสามเดือนต่อมาการแต่งงานระหว่างสตาร์พาเลสและเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสจะไม่ประสบความสำเร็จ สำหรับความปลอดภัยของเย่ชางเขาได้ยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกระหว่างทางที่นี่ ไม่มีปัญหา แม้ว่าเขาจะถูกไล่ตามโดยใบซิมูเขาก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ จนถึงตอนนี้ประโยคนั้นยังคงอยู่ในใจเขา ในเวลานี้ไม่มีอะไรที่จะทำให้ฉันรู้สึกกลัว โมคิงเมงไม่รู้ว่าเธอได้ความมั่นใจมาจากไหน อย่างไรก็ตามหลังจากที่เข้าใจลักษณะนิสัยของเย่ชางในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอรู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่พูดโดยไม่มีเหตุผลใดๆ ยิ่งกว่านั้นด้วยการปกป้องของเขาไม่มีปัญหาอะไรมาก หลี่หงหยุนฉันบอกคุณกี่ครั้งแล้ว ฉันจะไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้ เจ้าควรเลิกล้มความคิดนี้เสียที โมคิงเมงกล่าวในลักษณะครอบงำ เธอไม่ชอบการแต่งงานมาโดยตลอดและแม้แต่ผู้คนของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสก็รู้สึกไม่พอใจกับมัน พวกเขาทั้งหมดเป็นคนบ้าที่ป่วย ดีๆมาก เมื่อเผชิญหน้ากับทัศนคติที่เด็ดเดี่ยวของโมคิงเมงลี่ฮงยุนก็เยาะเย้ยสองครั้ง เนื่องจากเธอไม่รู้ว่าอะไรดีสำหรับเธอ จึงมีผู้คนมากมายที่สามารถสอนบทเรียนให้เธอได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการเก็บเกี่ยวมะเฟืองก่อน พึ่งยังคิดที่จะต่อต้านอย่างดื้อรั้น ถ้าคุณอยู่ที่จุดสูงสุดฉันก็ยังสามารถกลัวคุณได้ ตอนนี้คุณกำลังติดพันความตายเท่านั้น เมื่อเห็นมังกรปีศาจแปดแขนพุ่งเข้าใส่เขาอีกครั้งด้วยเสียงคำรามลี่ฮงยุนก็หัวเราะเยาะเย้ย เขาเปิดการโจมตีที่ทรงพลังโดยตรงส่งเขาบิน หัวทั้งแปดก้มลงอย่างไร้เรี่ยวแรง ราวกับว่าพวกเขาสูญเสียกำลังในการต่อสู้ นี่คือผลไม้ดาว มันไม่ธรรมดาจริงๆ ลี่ฮงยุนมองไปที่ผลไม้ดาวด้วยดวงตาที่หลงใหลและอุทาน เขารู้สึกได้ว่ามีพลังมหาศาลอยู่ภายใน ราวกับว่าพลังกำลังจะระเบิดออกมา เพียงแค่จ้องมองอย่างเงียบๆเขาก็รู้สึกได้ว่าร่างกายของเขาคลายตัว ถ้าเขากลืนผลวิญญาณเหล่านี้เข้าไปโดยตรง ประโยชน์ที่ได้รับก็คงจะเกินจินตนาการ เขาอาจจะสามารถเลื่อนระดับจากขั้นกลางของอาณาจักรวิญญาณแห่งเทพไปยังขั้นกลางของอาณาจักรจุติได้ ไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างแน่นอน ยิ่งกว่านั้นบนพื้นผิวของผลฝ่ายวิญญาณเหล่านี้มีพลังแห่งดวงดาวอยู่หนาแน่นเขาอาจจะสามารถเข้าใจกฎแห่งดวงดาวจากพวกมันได้ สตาร์ลอ นี่เป็นหนึ่งในการดำรงอยู่อันดับต้นๆของ สามพัน เกรดดาว ตราบใดที่รัศมีของดวงดาวไม่ดับมันก็เป็นตัวตนที่ไม่มีวันตายไม่มีใครสามารถฆ่ามันได้ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือเขาสามารถดูดซับพลังของดวงดาวบนท้องฟ้าเพื่อเพิ่มขอบเขตของเขาได้ จากนี้เราสามารถเห็นได้ว่ากฎแห่งดวงดาวนั้นน่ากลัวเพียงใด ด้วยสิ่งเหล่านี้สถานะของเขาในเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสจะทะยานขึ้น เขาอาจได้รับเลือกให้เป็นลูกนักบุญและได้รับการเลี้ยงดูจากนิกาย เมื่อคิดเช่นนี้รอยยิ้มของเขาก็เจิดจ้ายิ่งขึ้น ภายใต้สายตาของทุกคนเขายื่นมือออกไปและระยะห่างระหว่างมือของเขากับผลมะเฟืองก็เล็กลงเรื่อยๆ หัวใจของทุกคนอยู่ในลำคอของพวกเขา ใบหน้าของโมคิงเมงก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวลเช่นกัน เธอต้องการที่จะบินไปข้างหน้าและหยุดเขา เธอไม่คิดว่าจะถูกหยุดโดยเย่ชาง เรื่องนี้ทำให้เธองงมากและเธอก็จ้องมาที่เขาด้วยสายตาที่สับสน ไม่มีการเร่งรีบเขาไม่สามารถรับได้ ยังมีแขกคนสำคัญคนหนึ่งที่ยังไม่ปรากฏตัว เธอมองไปที่การจ้องมองอย่างมั่นใจของเย่ชาง โมชิงเหมิงไม่เข้าใจ แขกคนสำคัญ นี่ใคร เป็นไปได้ไหมว่ายังมีคนซุ่มซ่อนอยู่ เย่ฉางยิ้มแต่ไม่ได้พูดอะไร ภายใต้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขา ไม่มีทางให้ใครหรืออะไรปิดบัง ทันทีที่เขาเข้าไปในหุบเขาเขาก็สัมผัสได้ถึงบางอย่าง ออร่าของเขาเหมือนกับของผู้เฒ่าโมทุกประการ เขามีความคิดที่กล้าหาญอยู่ในใจของเขา เป็นไปได้มากที่ผู้อาวุโสของเนเธอร์เวิลด์จะไม่ตาย โมคิงเมงตกตะลึงเมื่อได้ยิน เธอส่ายหัวทันทีและปฏิเสธความคิดนั้น ภายใต้การปิดล้อมของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสและสตาร์พาเลสไม่มีทางที่เขาจะรอดได้อย่างแน่นอน ยิ่งกว่านั้นผู้เฒ่าแดนมรณะก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เขายังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร เธองงมาก บางทีนั่นอาจเป็นแค่ร่างโคลนของเขา เป็นไปได้ว่าร่างกายที่แท้จริงของเขากำลังซ่อนตัวอยู่ หากเป็นกรณีนี้ก็ไม่ยากที่จะอธิบาย เย่ฉางเอ๋อกล่าวอย่างตรงไปตรงมา โคลน โมคิงเมงตกตะลึงถ้าเป็นเช่นนั้นจริงพวกเขาทั้งหมดคงตายที่นี่ พันปีที่แล้วผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้จำนวนมากปิดล้อมและโจมตีพร้อมกัน แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถฆ่าผู้เฒ่าได้ ใครๆก็นึกภาพออกว่าเขาน่ากลัวขนาดไหน พวกเขาจะเทียบเคียงชายชราได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นนี่คือร่างกายที่แท้จริงของเขา เป็นการยากที่จะจัดการกับร่างโคลนตัวเดียว ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่าร่างกายที่แท้จริงของเขาได้ลงมาโดยตรง มันยากยิ่งกว่าที่จะจัดการกับเขาในตอนนี้ โมคิงเมงไม่เชื่อ เธอไม่ได้คาดหวังว่าผู้อาวุโสจะยังมีชีวิตอยู่ ในเวลาเดียวกันเธอนึกถึงผู้อาวุโสนิกายภายนอกของวังเกรทลูโอเฮเวนลี่ผู้เฒ่าโมผู้ซึ่งสามารถใช้ Nether Spirit Claw ได้ มันอาจจะเป็น ในขณะนี้ความเป็นไปได้มากมายปรากฏขึ้นในใจของเธอ เป็นไปได้ไหมว่าผู้อาวุโสเนเธอร์เวิลด์ได้ส่งไปยังเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลส ไม่อย่างนั้นทำไมเขาถึงสอนท่าสุดท้ายที่เขามีชื่อเสียงมาช้านาน ถ้าเป็นคนอื่นคงเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงก็จะถูกเปิดเผยอย่างรวดเร็ว ปัง ภายใต้สายตาของทุกคนฝ่ามือของลี่ฮงยุนที่กำลังจะคว้ามะเฟืองก็หยุดลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็รู้สึกได้ถึงรัศมีอันทรงพลังที่ปกคลุมเขาเขย่าหุบเขา รัศมีนี้พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยตรง มันมีพลังมากกว่าออร่าของผลมะเฟือง ทุกคนตกใจ เกิดอะไรขึ้น เพียงแค่มองไปที่ออร่านี้ก็มีกลิ่นอายของอาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิดแล้ว แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ซุ่มๆอยู่ในหุบเขา เห็นได้ชัดว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อผลมะเฟืองอย่างแน่นอน พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าผลมะเฟืองขนาดเล็กจะดึงดูดผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากได้ ใครนี่ใคร ทำไมรัศมีของเขาถึงแข็งแกร่งมาก เป็นไปได้ไหมว่าผู้อาวุโสของสองนิกายที่ยิ่งใหญ่อยู่ที่นี่ มันไม่ควรจะเป็นดูออร่านี้สิเขารายล้อมไปด้วยรัศมีอาฆาตเกิดอะไรขึ้นคือเขาเป็นผู้อาวุโสแดนมรณะเมื่อพันปีก่อน เขาไม่ตาย ทุกคนตกตะลึง แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยประสบกับความหวาดกลัวของผู้อาวุโสจากแดนมรณะ แต่ชื่อเสียงของเขาก็มาก่อนเขา ทุกคนรู้ว่าผู้อาวุโสแดนมรณะน่ากลัวเพียงใด เพื่อให้สามารถหลบผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากได้ เขาจะมีประโยชน์เพียงเล็กน้อยได้อย่างไร นี่เป็นคนที่โหดเหี้ยมอย่างแท้จริง และแก่นแท้ในร่างกายของพวกเขาก็ยังไม่ฟื้น ในกรณีนี้พวกเขาทั้งหมดจะตายที่นี่ เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้ที่แท้จริงนี้ ทุกคนก็ตื่นตระหนก